โอเค คำถามก็คือ วันนี้หัวข้อของเราก็คือความแตกต่างระหว่างชักจูงกับเชิญชวนแตกต่างกันอย่างไร เพราะฉะนั้น เมื่อเราไปรับรู้เรื่องราวของธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งแล้วและเราอยากจะให้ เพื่อนมิตร พี่น้องญาติหรือใครก็แล้วแต่ ต้องการประสบความสำเร็จและเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานั้นมันมีอยู่สองวิธีหลักๆและส่วนใหญ่ มันมีเส้นบางๆเท่านั้นที่ห้ามที่กั้นกันอยู่ระหว่างสองอย่างนี้ก็คือการเชิญชวนกับการชักจูง ในมุมมองของผม ถ้าการชักจูงนั่นหมายถึง เราเอา ผลประโยชน์ ไปบอกเขา ว่าถ้าทำธุรกิจกับเรานี้มันจะได้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนู้นนะครับ นั่นคือและไปให้ เอ่อไปให้เอ่อความหวังกับเขา ไปให้ความหวัง โดยว่าถ้าคุณทำแบบนี้และคุณจะได้อย่างนี้แต่คุณต้องลงทุนก่อนนะ แล้วก็ ท้ายสุดแล้ว เนื้อหาจริงๆเขาไปเรียนรู้จริงๆแล้วเขาทำไม่ได้และเขาก็ประสบความล้มเหลวอย่างที่ทุกคนเคยเจอมาและประสบมา หลายๆครั้งนะครับดังนั้นมันมีอีกวิธีหนึ่งคือการเชิญชวนการเชิญชวนของเรามันคือการที่ เรานำสิ่งดีๆของบริษัทไปบอกให้เขารับรู้รับทราบและให้เขามาเรียนรู้ก่อน บอกให้เขาเรียนรู้ก่อน และวิเคราะห์ ตามเรากับสิ่งที่เราบอก และเขาเห็นด้วย กับวิธีของเรา และเขาตั้งอกตั้งใจทำงานเอง ด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จ นั่นคือสิ่งที่เขาทำด้วยแรงผลักดันในภายใต้จิตสำนึกของเขาภายใต้ความต้องการของเขา เราให้ข้อมูลจริงๆเข้าไป ทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริษัทไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าและไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อผลประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อคุณมาร่วมธุรกิจกับเรา ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็จะบวนผนวกบวกไปกับ วิธีการทำงานที่ถูกต้อง นะฮะและแนวคิดที่ถูกต้องทั้ง เราจะไม่ปล่อยเขาทิ้งไว้ด้วยในแง่ที่ว่าเราบอกเขาแล้วแล้วให้เดินทางด้วยตัวเขาเองเราต้องเป็นพี่เลี้ยงเขาตลอดเส้นทางสู่ความสำเร็จของเขาเช่นเดียวกัน นี่คือหัวข้อและหัวใจหลักของของของเราในในสิ่งที่ผมคิดและผมอยากจะบอกกับทุกๆคนที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้ นะครับว่า เราจงเอาหัวใจของเรา คิดเสมอว่า เราไม่อยากเจอแบบไหนก็อย่าไปทำแบบนั้นกับคนที่เรา ไปบอกเขานะครับ เราไม่อยากเจอความหลอกลวงเราก็อย่าไปหลอกลวงเขา เราเอาสิ่งดีๆเอาความถูกต้องเอาสิ่งที่ มันเป็นความจริงมันเป็นตัวเลขมันเป็น เอ่อ เอกสารอ้างอิงได้ไปบอกกับเขาและให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง นะครับ นี่คืออยากจะฝากไว้ใน อี พี นี้นะครับเพื่อให้ทุกคนไปลองคิดทบทวนดูว่าสิ่งที่คุณทำมา ในอดีตนั้นถูกต้องหรือไม่ การชักจูงกับการเชิญชวนมันมีเส้นบางๆขวางกันอยู่นิดเดียวครับ นะครับ การชักจูงก็คือการที่เขาทำเพราะผลประโยชน์ที่คุณคิดว่าคุณจะให้เขา แต่การเชิญชวนเขาทำเพราะเขาอยากจะมีรายได้ตามที่คุณบอกในข้อเท็จจริงนั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ถามมาบินหลาตอบ และพบกันใน อี พี หน้าโดยผมณัฐ ทิพากรครับสวัสดีครับ